เอานะครับพี่น้องมาบัดนี้ ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้สิทำพิธีเบิกพระแม่ธรณีขอโศกขอไส้ เอาเด้ออีแม่เด้อธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าโรงลำโรงเรียน เจ้าห้องหอราชพิธีเยาวรี36ห้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อจบมื้องาม ครูหนุ่ยสิขอเบิกพระแม่ธรณีเปิดสินทรัพย์สมบัติในพื้นแผ่นพิภพ ออกมาสู่เลขธูปเลขเทียนเด้อบัดนี้เด้อ เอาใหญ่ ใหญ่เขาได้เว้าได้ว่าได้ให้คนได้ซาได้ลือเด้ออีแม่เด้อเอาเทียนนี่เป็นเทียนนำแสงสว่างสั่นตัว นำแสงสว่างทางเจ้าแม่เข้าธรณี ให้เจ้าลงมา ให้เจ้าขึ้นมาเด้อบัดนี้แม่นเจ้าอยู่เมืองฟ้าให้เจ้าลงมาโลกลุ่มแม่นเจ้าอยู่ใต้พื้น ให้บืนตื่นขึ้นมาหาผู้ข้าเด้อบัดนี้เอา มื้อนี้น้ำพระคงคาเจ้าสิหยดลงแผ่นอาจสันตัวบัดนี้อ้าวบัดนี้ เอาเด้อลูกมาเต่าเรา มาหาแล้วเด้อบ่มีอีหยังดอกเด้ออ้าวนี่ล่ะอีแม่เอ้ย มีตั้งแต่น้ำใสบริสุทธิ์ขาวสะอาดหยาดลงในแม่นางธรณีนี่แหละเอาอีแม่เอ้ยเจ้าให้รับรู้แล้วมารับเอาเด้อแม่เด้อ รับเอา บัดนี้ผู้ข้าสิได้โยกขันหา โยกไข่อ้อย่อค่ายปองเบิกเลิกเบิกไส้เบิกพระแม่ธรณีขอโศกขอไส้ให้พี่น้องทาง YouTube ของครูหนุ่ย22หรือพี่น้องผู้ที่ติดตามครูหนุ่ยอยู่ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภมีร่ำมีรวยสั่นตัวเนาะเลขรัฐบาลไทยวันที่1สิออกนี่ให้มันแจ่มมันแจ้งให้มันใสมันหงมันเหลื่อมเด้อ สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรสังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสักขรกตุติปริตวานเมกตังสเมกตาปทันตะอวิคิตจิตตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคหานิเขวันตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชารทรวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีลววัจจนังสาธโบเมสุนันตุ สาธุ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 คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าโรงลำโรงเรียน เจ้าห้องหอราชพิธีเยาวลี36ห้อง โดยเฉพาะมื้อนี้อันเอ่ยนางเอกไทยแม่นางธรณีนาถไทยผู้อยู่ปกปักรักษาผืนพิภพจบทั่วส้มผู้ทวีปให้คอยอุ้มคอยสู้คอยอยู่คอยดันทุกเบื้องบาทย่างก้าวบัดนี้ผู้ขาโยกใส่เก่าเท่าใส่หัวซึ่งขันกู้ขันค่ายขันหา ศีลบ่ได้ละพระบ่ได้ไล่บัดนี้ครอบมาถึงองค์เอกไทยนางนาถธรณีผู้ขา สิจุดธูปจุดเทียน จุดธูปโศกธูปชัยมหาโศกมหาลาภมหาลำมหารวย ขอให้อีแม่นางธรณีบอกมาเลยเด้อว่างวดสิมาเป็นตัวใด งวดสิมานี่คือตัวใด งวดสิวันที่1นี่เด้อแม่เด้อ วันที่1มีนาคมนี่65นี่โตใดบอกเด้อแม่เด้อ อย่าอำพรางเด้อแม่เด้อ เอาสาธุมหาโศกมหาไส้แม่นางธรณีเบิกแม่นางธรณี มื้อนี้ก็ดีดีพี่น้อง บ่ได้มีลมมีหยังครับ อากาศก็ดี ลมก็บ่ลม ฝนก็บ่ฝนครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศดีครับ แต่ว่าเดือนนี้บ่ทันขึ้นครับ ตอนนี้เวลาประมาณ2ทุ่มสิเข้า3ทุ่มครับ เดือนบ่ทันได้ขึ้น เดือนบ่แจ้งนะครับ เด้อแม่เด้อ บัดนี้เด้อ ลูกสิปักลงพื้นแผ่นถิ่นธรณี อ้าว บัดนี้โตใดแม่สิให้ โตใดแม่สิว่า ว่ามาเด้อแม่เด้อ บัดนี้ อ้าว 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 กินน้ำเรื่อยๆพร้อมแม่ อ้าว แม่เด้อ พุ่นล่ะ คันลูกได้ ลูกหมาน ลูกร่ำ ลูกรวยนะ ลูกสิสร้างหอโฮงหอปางให้พร้อมอยู่นี่แม่นะ ลูกสิเลี้ยงพาคาวพาหวานอีแม่ธรณีเลยเด้อแม่เด้อ ลูกสิเลี้ยงพาคาวพาหวานเลย คันแม่นโชคแม่นลาภ คันแม่นแม่ให้ตรงๆ ขอตรงๆเด้อแม่เด้อ เอามาแม่มา บัดนี้มาเด้อ มาแล้วสองโตมาแล้ว งามโอ้ยสวยคือผ้าพระเวท งามคือผ้าพับไว้นี่แหละเนาะ แม่นางนาฏธรณีเอ้ย เอา มา มา โตที่สามบัดนี้พี่น้อง โตที่สามกำลังสิมาแล้วพี่น้องจ๋า ครูหนุ่ยอยากให้เห็นนำโตที่สาม เดี๋ยวหามาเบิ่งตอนเผยเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้ย้ายกล้องมาพี้ ตากล้องเฮา มือกล้องเฮามาพี้ วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นี้ โฮงหอราชพิธีเยาวรี 36 ห้องของครูหนุ่ย ให้โตนี้เด้อ พระแม่ธรณีของครูหนุ่ยให้โตนี้เด้อ เอา ให้โตนี้เด้อ แม่ธรณี ครูหนุ่ยให้โตนี้ละ เบิ่งเอาสา เบิ่งเอาสาพี่น้อง เบิ่งเอาคักๆ โตที่สามนี่เบิ่งเอาเด้อ กำลังสิได้ กำลังสิมาแล้ว เอามือก็อยากสั่นจักหน่อย กราบประทานอภัยเด้อ เพราะว่าครูหนุ่ยอยากถ่ายเห็นใกล้ๆ ถ่ายเห็นจ่อๆ นำกัน ขออนุญาตกราบประทานอภัยเด้อ กำลังสิออกมาแล้ว โตที่สามกำลังสิออกมาแล้วพี่น้อง โตที่หนึ่งนี่จักโตใดล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตัวที่หนึ่งก็ได้ ตัวที่สองกับพี่น้องก็คือสิบ่ให้บอกยากแล้วว่า ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่ แต่ว่าตัวที่สามกำลังสิออกมานี่ พี่น้องว่าตัวใด เอา เจ้าว่าตัวใด ข้อยก็ว่าตัวนั่นล่ะ เอา คนละตาเด้อ ตาโชคตาไช ตาไผตามันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาได เบิ่งเอาเด้อ ตาโชคตาไช ตาไผตามันซั่นตั๊ว นั่นเด้ซะ นั่นเด้ซะ เจ้าว่าตัวใด เห็นแล้วบ่ ชัดแล้วบ่ แจ้งแล้วบ่ อีกจักหน่อย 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 ปาด นิ้วงาม งาม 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 งามขนาด โอ้ย งามขนาด เอา เป็นไงพี่น้อง ชัดเจนหรือยังบาด ชัดเจนหรือยัง สมจิตสมใจหรือยัง รอบ ชัดเจนแล้วเด้อ เอาไปเบิ่งใกล้ๆ บัดนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งนี่ละ งวดนี้พระแม่ธรณี โฮงหอราชพิธีครูหนุ่ยให้ตัวนี้เด้อ แล้วแต่ตาไผตามันผู้ข้า เอา ตามนี้ล่ะขะน้อย